สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเดี๋ยวผมนะได้นำเตาลงมานะ เอฟ ซี นะ
อันนั้นคือค่อยตั้งตั้งแท้มาคือบ่ให้ละไหน
สง สงสารน้องหมาเนาะ
ตั้งสูงแน่
เป็นไง สงสารเนาะ
เออ
อ่ะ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 มามานอนพี่ลูก นอนนี่นอนนี่นอนนี่มานอนนี่มานอนนี่เด้อ ก่อไฟให้หมานะไอ้ซี นอนนี่เด้อนอนนี่เด้อ หนาวเด้อ เนาะพี่น้องก็ ทำการก่อไฟเนาะนะเอาเอา เอาเตาลงมาไว้ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะ โอ้ตรงนั้นผมก็ยังไม่เก็บเลยเนาะ ถาดแม่มาต่อยกอกดิน ไม่รู้ จะเพราะอะไรเนาะ นะครับเอาสมุนสมุนมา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  อ่ะเนี่ยนอนนอนนอนตัวนี้แหละ นอนเฝ้าเตาเด้อจะได้อุ่นเด้อ นะครับอันนี้ก็พูดกับหมาก่อนเนาะ นะครับ มัน นอนแล้วสงสารมันเนาะ มันก็หนาวนะ เอฟ ซี เดี๋ยวช่วง ฤดูหนาวเนาะ ผมจะไปหาฟืนเนาะ เอฟ ซี มาก่อตรงนี้นะ ให้ให้หมามานอนนอนตรงนี้เนาะทุกท่าน ให้นอนผิงไฟ นะครับ มันก็เหมือนเรานี่แหละเนาะ มันก็หนาวนะฮะ ตูบ ตูบ ไอ้ดำ ไอ้นาคไปไหนแล้ว นาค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  ว่าจะไปส่องกบก็โอ้ไม่ไปดีกว่าเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> นะเพราะว่ามันก็กินบ่อยแล้วนะกบ ปล่อยให้มันมันโตหน่อย เมื่อคืนนี้ก็เห็นนะ เอฟ ซี นะ เห็นทางโจ้กกอกนะฮะอ่าไม่ใช่โจ้กอกเนาะโจ้สายลุยนะครับว่ามันติดปากเนาะ อ่าโจ้สายลุยมาส่องกบนะฮะตอนจังหวะที่ผมลงจากเขาเนาะทุกท่านก็ได้เยอะนะฮะ เอฟ ซี ได้เยอะอยู่นะฮะ ก็ช่วงนี้นะฮะ ทางโจ้สายลุยนะครับก็ ไม่ได้ลงมา ที่บ้านนะฮะ ก็โจ้แกก็มีภารกิจเนาะหน้าที่นะ ต้องไปคอยนะกรีดยางพารา ดูแลไร่ดูแลสวนนะครับ <laughs> นะก็ เอฟ ซี หลายท่านเนาะนะสงสงสัยว่าเอ้ยโจ้ไปไหนทำไมไม่เห็นโจ้มานะครับ เนื่องด้วยเนาะบ้านผมนี่ นะครับ จะไม่ค่อย คุกคีกัน นะครับ เอฟ ซี ทำงานของใครของมันเนาะ ดูแลนะไร่ดูแลสวนนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า นะ แบบยังไงนะ แต่ละคนเนาะก็มีหน้าที่ของใครของมันนะฮะ เอฟ ซี เหมือนผมนี่นะก็จะไม่ค่อยเข้าไปคุกคีนะไปเล่นนะ แถวบ้านนะ เอฟ ซี ก็ ถึงเช้ามาก็คุยกันนะฮะเราจะไปทางไหนเนาะ นะ เอฟ ซี หากับข้าวเนาะ นะครับ หากับข้าวมาเลี้ยงครอบครัวนะ พอได้รับจ้างนะก็ไปรับจ้างนะ เอฟ ซี มันจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปหากันหรอกครับพี่น้อง นะ <coughs> นอนนอนลูกนอนนอน เอ้ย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  ไอ้ดำ ไอ้ดำ นอนลง เออดูดูดูมันดิเออก่อไฟให้ก่อไฟเอามามามา มือมา เอาเอาเอาตีนมา อืม ตีนมาตีนมา เออเออเออ <laughs> เออนี่แหละนอนเด้อนอนเด้อก่อไฟให้เด้อก่อไฟให้เด้อ เออก่อไฟแล้วนี่ เย็นนี้ก็นอนอุ่นเด้อ ไม่ต้องมาอ้อนขนาดนี้ดอกไม่ต้องมาอ้อนขนาดนี้ดอก <laughs> ดูดิมันอ้อนมันอ้อนมันดีใจใหญ่นะ เอฟ ซี ผมก่อไฟให้เนาะ ดำ ไอ้ตูบมามา ฟิงไฟตรงนี้นะลูกเด้อ ไม่ต้องขึ้นไปนอนแค่เด้อ พ่อก่อไฟให้แล้ว เออนอนเฝ้าตรงนี้แหละได้อุ่นอุ่นดี สบายเลย เนาะ เดี๋ยว ช่วงหนาวนี่พ่อจะไปหาฟืนมาเนาะ อ่า อืมตรงนี้แหละนอนตรงนี้แหละไม่ต้องขึ้นไปนอน ปกติเราจะขึ้นไปนอนที่แคร่นะ เอฟ ซี นะ จะขึ้นไปนอนที่แคร่ก็โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนาะ เห็นตลอยนะตื่นเช้ามาผมต้องทำการถู นะปัดกวาดเช็ดถูเนาะ นะครับหมาผมเนี่ยไม่ไม่ค่อยนอนนะแถวดินนะ เอฟ ซี อ๋อ อ่ะนอนลูกนอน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  หืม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  นี่ อืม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 หยอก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 มีหยอกมีหยอก นอน มีหยอกมีหยอก นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง ไม่ต้องมาหยอกหรอกเออดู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 มันดูมันดูมัน ดูมัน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 ดู มันดูมัน อืม อืม นอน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  อ้วนแล้วแกนี่ หืมอ้วนแล้วแกนี่ ไปนอนไปลูกไปนอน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 อย่ามาอ้อนพ่อ ไม่ปาขึ้นเขาหรอกวันนี้นะพักผ่อน <laughs> เนาะ นี่พ่อก่อไฟให้แล้วนอนด้วยลูกเด้อ เออเออไม่ต้องดีใจขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องมาอ้อน เล่นกับหมาในก่อนเนาะ <laughs> หมาพานนะ เอฟ ซี หมาบ้านผมนี่นะ เลี้ยงดูอย่างดีนะ เอฟ ซี นะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ